สวัสดีครับผมช่างใหญ่เพชรมหาชน วันนี้ช่างใหญ่จะมารีวิวแนะนำปัตตาเลี่ยน Wahl Professional Classic Series นะครับ รุ่นนะครับ Super Taper นะ มีสายนะครับ ของแท้นำเข้าจากอเมริกานะครับ ถูกต้องตามกฎหมายเสียภาษีทุกอย่างนะครับ รุ่นนี้นะครับจะมีมอเตอร์ขนาด V ห้าพัน รอบต่อนาทีนะ นี่นะครับกำลังแรงพอดีไม่อ่อนจนเกินไปและก็ไม่แรงมากจนเกินไปนะอยู่ระดับกลางๆ เหมาะสำหรับมือใหม่หรือมืออาชีพ เอาไปตัดให้คนที่เรารัก ไปตัดให้ลูกให้หลาน ฝึกหัดตัดผมหรือเอาไว้ประจำร้านตัดผม อย่างนี้เลยครับ ในกล่องนะครับเขาจะระบุว่ามีรองฟันแถมมาให้สี่เบอร์นะครับ standard จากโรงงานเลยนะครับ จะมีรองฟันเบอร์หนึ่ง เบอร์สอง เบอร์สาม เบอร์สี่นะ มีรองฟันแค่สี่เบอร์นะครับ บริษัทผู้นำเข้านะครับ บริษัท Element เซเว่น จำกัดนะครับ เป็นผู้นำเข้ามานะครับ ใบมีดนะครับ หน้ากว้างของใบมีดสี่สิบมิลลิเมตรนะครับ standard เลย เดี๋ยวมาแกะกล่องดูกันเลยนะครับ ว่ามีอะไรบ้าง ในกล่องนะครับก็จะมีนะครับใบรับประกันสินค้า แล้วก็คู่มือนะครับ เห็นไหมเป็นภาษาอังกฤษนะครับเป็นภาษาต่างประเทศนะนะครับ เป็นภาษาอังกฤษทั้งหมดเลยนะครับ มีหวีแถมมาให้จากโรงงานนะครับ หวีของ Wahl นะครับ Make มาเลยนะครับ Make in ยู เอส เอ นะครับ หยิบมาเลยนะครับ ในกล่องนะครับก็จะมีฝาครอบกันกระแทกนะครับ หน้ากว้างของใบมีดนะครับ สี่สิบสี่มิลลิเมตรนะ Make ยู เอส เอ นะครับ ใบมีด standard นะครับ ฟันก็เป็นฟัน standard นะนะครับ วิธีเปิดปิดนะครับ ใส่กันกระแทกนะครับ ตอนวิธีจะเอาออกก็งัดออกใช้นิ้วโป้งงัด งัดนี้ งัดงัดออกมานะครับ วิธีจะสวมก็ดันเข้าไปแล้วก็กดลงไปใช้นิ้วโป้งกดเนี้ยดังแป๊กนะครับ มันไม่ดัง มันไม่ดังแป๊ก ถ้าจะออกแบบด่วนก็โอเค แถมอะไรครับ แถมซองกันชื้นมาให้สองซองนะ นี่รองฟันนะครับ เป็นรองฟันพลาสติกนะ อยู่ในกล่องสมบูรณ์ดีนะครับ เขามีมาให้แค่นี้นะครับ มีแถมมาให้คันโยกด้วยนะ นี่ คันโยกศูนย์ถ้าเราต้องการจะใช้ ศูนย์จุดห้า นะ ความยาวของเส้นผมที่ได้นะครับ หลังจากตัดเสร็จแล้วไม่เกิน หนึ่งจุดห้า มิลลิเมตรนะ แล้วก็ถอยคันโยกมาสุด ก็จะใช้ใบมีดของตัวของเขานี่ในการ ตัด ศูนย์จุดห้า นะครับ ใช้ตัวของเอาเขาเองนะครับแต่ถ้าเรา มีรองฟัน ศูนย์จุดห้า ก็ไม่ต้องใช้กันโยกนะครับปิดไว้อย่างนี้ยกขึ้นในสุดนะก็เรียกว่าฟันศูนย์ระยะห่างของใบมีดนะครับ ใบใบบนกับใบล่างนะครับระยะห่างไม่เกินสามมิลลิเมตรนะเห็นไหมเนี่ย ถ้ามันเสมอกันเมื่อไหร่นะครับมันจะไปกินเลือดกินหนัง กิกคอคนนะ วิธีทดสอบง่ายๆก็คือทดสอบนะครับเสียบ ไฟนะครับแล้วก็สวัสดเข้าอย่างนี้ อย่างนี้นะครับ เราจะได้รู้ว่าน้ำหนักมือเรา หนักหรือเบานะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับเราจะได้ทดสอบว่าใบมีดมันคมไหมมันเลือดไหมถ้าจิ้มลงไปเนี่ยวางไปเนี่ยถ้าถ่ายถ้ามันเลือดก็แสดงว่าคมจนเกินไปนะครับ สายนะครับยาวสองเมตรห้าสิบนะ เพียงพอนะครับต่อการใช้งานถ้าอยากได้ยาวนะครับ ก็เสียบปลั๊กเอาง่ายๆ ถ้า เราอาจจะต้องการสี่เมตรหกเมตร ก็ต้องมาต่อจาก มอเตอร์ด้านในนะ ข้อเสียของการต่อสายยาว ตามที่ช่างใหญ่มีประสบการณ์นะ ยาวมากๆนะ ตอนลากไปไหนนะสายมันพันกัน นะครับ สายมันสายไฟมันพันละวันกัน นะข้อที่สองคือมันเกะกะ นะครับแล้วข้อที่สามคืออะไร มันหนัก มัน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 หนักมันยกขึ้นยกลงมันหนักไปสายมันยาว นะครับเอาแบบสั้นๆนี่แหละเราใช้งานระยะสั้นๆนะ ทีนี้ บริษัท Element เซเว่น จำกัดเขารับประกันมอเตอร์ หนึ่งปีเต็มนะครับ เฉพาะมอเตอร์นะ ทีนี้ในส่วนถ้าสมมติว่าหล่นพื้นตุ๊บฟันหักมีอะไรรองรับ มีอะไรเปลี่ยนนะ พวก body ทั้งหมดสายไฟเนี่ย ตัว ใต้ท้องมันเนี่ย เขามีอะไรทุกอย่าง ใช้ไปให้สบายใจเลยนะครับมอเตอร์นี่เอาถามถึงความทนทานใช่ไหม สิบห้าปีถึงยี่สิบปีนะ ทนทานมาก แบรนด์ของวอลเนี่ย มีมายาวนานกว่าหกสิบปีแล้วนะครับ ตั้งแต่ช่างใหญ่เกิดขึ้นเกิดขึ้นมาก็เจอเลย ทนทานมากนะครับแล้วก็รุ่นนี้ไม่ผิดหวังนะ นะครับ บางท่านก็บอกโอ้ยเสียดายจังเลยเพิ่งจะเจอคลิปของช่างใหญ่เพิ่งจะเจอช่างใหญ่รีวิวไปหาซื้อในแอปดังๆ ครับไม่ได้เรื่องเลยไถก็ไม่เข้ามอเตอร์ร้อนไว ไปเจอของปลอมมั่งไปเจอของเลียนแบบมั่ง ก็ต้องเลือกนะครับ เลือก ตัวแทนจำหน่ายนะช่างใหญ่ก็เป็นตัวแทนจำหน่ายของบริษัท Element เซเว่น จำกัด มานานกว่าสามปีแล้วนะขายไป หลายพันตัวแล้วนะครับไม่เคยมีปัญหานะ ครับ ทนทานนะครับมอเตอร์แรงแล้วก็เสถียรแน่น นะครับแล้วก็ เสียบปลั๊กใช้ไฟได้ทั่วโลกนะ ทีนี้มาดูนะครับรายละเอียด ก็คือเจ้าตัวเครื่องเนี่ยนะครับ เขา make มาเลย make in Hungary นะแต่อยู่ภายใต้การควบคุมของบริษัทวอลนะครับผู้ผลิตนะแล้วก็ใช้ไฟได้ตั้งแต่สองร้อยยี่สิบถึงสองร้อยสามสิบโวลต์นะครับ ขนาดสิบวัตต์นะ นะครับบางท่านก็มันไอ้นู่นไอ้นี่ไม่ต้องไปดูอะไรขนาดนั้นหรอกเอาแค่ว่ามันไถขาดก็คือจบมีศูนย์บริการรองรับแล้วก็มีผู้เชี่ยวชาญในเรื่องการตัดผมนะครับอย่างเช่นช่างใหญ่และทีมงานแนะนำเนี่ยมันจะสบายใจไปแปดอย่างนะมีปัญหาอะไรก็โทรศัพท์มาปรึกษาได้เลยไอ้ตัวนี้อย่าไปยุ่งนะไอ้ตัวเนี้ย มาดูใกล้ๆหน่อย ไอ้ตัวปรับมอเตอร์ให้มันแรงมันเบาตรงนี้อย่าไปยุ่งเนื่องจากช่าง เขาจะเป็นคนตั้งไว้เองนะครับ บางท่านซื้อไปแล้วซุกซนไปหาลื้อ ใบมีดออกมาเป็นลื้อนู่นลื้อนี่ ประกอบไม่เป็นมาเดือดร้อนช่างใหญ่อีก ช่างใหญ่ก็บ่นไปอีกว่าอย่าไปลื้ออย่าไป ซุกซนถ้าไม่ใช่ช่างนะ ช่างใหญ่จะส่งมืออาชีพทำงานหมดไม่ว่าจะเป็นช่างลับคมนะครับหรือว่าส่งเข้าบริษัทให้บริษัท ซ่อมบำรุงให้นะ นะครับวันนี้ก็ปัตตาเลี่ยนตัวนี้มีเจ้าของแล้วนะครับ ชื่อคุณ สุกิจนะครับอยู่ แขวงบางด้วนเขตภาษีเจริญกทมสั่งซื้อเข้ามานะครับช่างใหญ่จำหน่ายตัวละ สามพัน บาทนะรวมรับคมนะครับและก็ส่งเคอรี่เรียบร้อย นะครับ ให้ใช้แบบสบายใจเลยเดี๋ยวเรามาทดสอบความคมนะครับ กันดูว่าเป็นยังไงบ้าง เสียบปลั๊กนะครับก่อนที่จะตัดผมนะครับแนะนำให้หยอดน้ำมันที่ใบมีดนะครับสามหยดนะ ช่างใหญ่สาธิตให้ดูเฉยๆนะน้ำมันนะครับหลอดนี้เป็นหลอดใหม่นะเป็นขวดใหม่นะครับยังไม่ได้เปิดนะนะครับ ถ้าจะหยอดน้ำมันต้องต้องหมุนนะครับหมุนไปทางซ้ายนะ แล้วก็ ดึงตัวนี้ออกก่อนนะครับแล้วค่อย หมุนเข้าไป นะครับแล้วมันจะมีตัวล็อก ล็อกน้ำมันไหลย้อนกลับออกมานะครับอยู่อยู่เนี่ยหมุนออกมานะครับ แล้วมันน้ำมันก็จะหยดหยดหยดมานะ ช่างใหญ่สมมุติว่าจะหยดให้ดูนะหยดหนึ่งหยด สองหยดสามหยดนะครับแล้วค่อยเปิดเปิดสวิตช์นะ นะครับแล้วก็ถึงเวลานะครับเราจะปิดแล้วก็แค่หมุนล็อกแม่น้ำมันมันไหลออกไปเฉยๆนะ แนะนำให้ใช้เป็นน้ำมันคุณภาพสูงนะครับสีขาวนะถ้าเป็นของวอลแท้นะครับจะดีมากเลยนะมันจะทำให้ใบมีดมันไม่ มันไม่ติดนะครับแล้วก็ทำให้ ลดอุณหภูมิความร้อนด้วยทำให้การตัดผมมัน smooth ราบรื่นยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็อะไร หลังจากเรา หยดน้ำมันเสร็จแล้วนะ ยกคันยกไปสุดนะครับเป็นฟันศูนย์เนี่ยนะครับฟันศูนย์เสร็จแล้ว ให้บีบมุมปัตเตอร์เลียนนะครับด้านซ้ายนะ ตรงกลางหรือด้านขวาก็ได้เพื่อลดอาการสะบัดของใบมีดนะครับ บีบแรงๆนะแล้วก็เปิดสวิตช์ กดลงมาข้างล่างนะครับ แล้วค่อยปล่อย เสียงจะเงียบเห็นไหมเสียงจะเงียบแล้วแน่น ตัวนี้ลับคมเรียบร้อยนะครับพร้อมใช้งานมาดูเลยอ่ะจะทดสอบความคมไปที่มุมปัตตาเลี่ยนด้านขวานะครับ ตรงกลาง แล้วก็ด้านซ้าย ถ้าเจอผมหนาๆไปไหวหรือเปล่า รอดไม่รอด นะครับ หวานเจี๊ยบนะ เห็นไหมหวานเจี๊ยบ พร้อมใช้งานครับพี่น้อง เวลาปิดก็แค่กดสวิตช์ลงมา ขอไปครับดันสวิตช์นะครับเปิดก็กดสวิตช์ลงมา แค่นั้นเองถ้าเราไม่ไปบีบมันนะมันจะดังอย่างเงี้ย อย่างเงี้ยมันจะดังปักปักปักมันจะทำให้การใช้งานน้อยลงนะ ปัตตาเลี่ยนตัวใหม่ช่างใหญ่ทดสอบความคมให้ดูแค่นี้นะครับ ทีมงานช่างใหญ่ตรวจสอบทุกตัวนะว่าอุปกรณ์ครบหรือเปล่าของแถมครบไหม อันนี้ซื้อแยกต่างหากนะบอกไว้ก่อน เขาแถมมาแค่นี้ แถมมาแค่นี้ เพียงพอต่อการตัดผมให้กับคนที่เรารักไปฝึกไปเรียนไปหัดนะส่วนจะเอาอยากจะได้ ศูนย์จุดห้า ก็ซื้อแยกต่างหากคู่ละห้าร้อยนะทีมงานช่างใหญ่มีจำหน่ายนะครับสั่งซื้อมาได้เลยพวกหวีแต่งขวดฉีดน้ำผ้าคลุมซอยอื่นๆนะครับ มีจำหน่ายให้สอบถามรายละเอียดเข้ามา ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ หก สอง ห้า สี่ แปด สาม เก้า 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 และอีกเบอร์หนึ่งครับ เบอร์ตรงของช่างอู้เลยทีมงานช่างใหญ่อยู่เบื้องหลังด้วยเขา เบอร์โทรก็ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า แปด ห้า หก สอง สาม สี่ ถ้าจะสั่งซื้อนะครับผ่าน ไลน์ ไลน์ Official นะครับก็คือจะเป็น at sign นะครับ เค เอ เอส ซี เอ็ม เป็นชื่อช่างใหญ่เองนะครับ หรือจะ ถ้าเข้าไปที่แฟนเพจกำเนิดซาลอนก็ได้นะครับทุกช่องทางเลยนะครับถ้าใจร้อนก็โทรศัพท์มาเช็คราคาเลยว่า มีกี่รุ่นกี่ตัวตัวไหนอยากจะน่าใช้บ้าง ยังไงก็แล้วแต่นะครับ ถ้าคนไม่รู้เรื่องอะไรเลย ให้โทรศัพท์มาสอบถามนะเดี๋ยวช่างใหญ่จะแนะนำให้ว่าจะเอาไปตัดผม ครับไปตัดผมไปเปิดร้านไปตัดให้ลูกให้หลานไปจิตอาสา ช่างใหญ่จะได้แนะนำได้ถูกตรงประเด็นนะจะได้ไม่เสียเวลาเสียโอกาสนะครับ นะครับแล้วก็ ถามว่าร้านกำเนิดซาลอนอยู่ที่ไหน ตั้งอยู่ปากซอยพหลโยธินห้าสิบสองตรงข้ามตลาดสดยิ่งเจริญเขตสายไหมนะกทม นะครับ ดังนั้นถ้านั่งรถไฟฟ้า บี ที เอส มาลงที่สถานีรถไฟฟ้าสะพานใหม่นะ หรือว่าสถานีสะพานใหม่ พี ยี่สิบ นะครับ ก็เดินเข้าซอยไม่เกินห้าสิบเมตรร้านอยู่ขวามือมาเลือกที่หน้าร้านก็ได้นะครับแต่ว่าถ้าท่านใดไม่สะดวก โอนเงินเข้ามาเลยนะครับจองเข้ามาเลยครับอยากจะได้ตัวไหนรุ่นไหนมีให้เลือกหลายรุ่นหลายราคา นะครับตัวแบบไร้สายก็มีนะจำหน่ายอยู่ที่ สี่พันสองร้อย บาทมีตัวแถมให้ด้วยนะครับช่างใหญ่ไม่เอามารีวิวปนกันนะเดี๋ยวมันจะงงสับสนนะ มีตัวแถมอะไรบ้างแต่ละเดือนแต่ละวันนะครับช่างใหญ่จะได้แนะนำถูกนะครับ วันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับพี่น้องประชาชนที่สนับสนุนรายการช่างใหญ่เข้ามานะก็เพื่อส่งต่อความรู้แล้วก็นำสิ่งดีๆมามอบให้ สอนตัดผมฟรีมาสามปีแล้วนะแล้วก็แนะนำปัตเตอร์เลียนที่ดีมีคุณภาพด้วยนะครับปัตเตอร์เลียนที่ไม่มีคุณภาพช่างใหญ่ไม่รีวิวนะ จ้างมายี่สิบล้านช่างใหญ่ก็ไม่รีวิว นะครับเพราะว่าพี่น้องประชาชนเอาไปแล้วมันเดือดร้อนใช้งานไม่ได้มั่งตัดไม่คมมั่งตัดไม่ขาดมอเตอร์ร้อนไวเสียแล้วไม่มีอะไรรองรับ ไม่รู้จะซื้อไปทำไม นะครับ หลาย ท่านนะครับที่โทรมาปรึกษาช่างใหญ่นะครับ ซื้อจากร้านหนึ่ง แต่มาปรึกษาช่างใหญ่มาส่งซ่อมบำรุงกับช่างใหญ่ก็มีเยอะแยะหมดเลยนะครับก็ซื้อจากร้านไหนให้ไปส่งซ่อมบำรุงที่นั่นนะครับ แต่ช่างใหญ่ก็จะดูแลนะครับลูกศิษย์ลูกหาแล้วก็ลูกค้าอย่างดีที่สุดนะ นะครับ เอาร้านกำเนิดซาลอนเป็นตัวแทนรับส่งพัสดุเคอรี่นะครับรหัสร้านแปดสี่สี่ห้าเช็คไปที่เว็บไซต์ของเคอรี่ได้นะครับ ง่ายๆนะเดี๋ยวช่างอูไปดู รหัสเคอรี่ดิ วันนี้ลาไปก่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับขอบคุณครับสวัสดีครับบ๊ายบาย เยี่ยม